อ่า นี่อย่างแจ๋วสวัสดีครับผมแม็กเจ้าพระยานะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่เป็นสี่ล้อเนี่ยใช้ในสนามหญ้านะครับ ผมที่เป็นพื้นที่เรียบสามารถที่จะปรับนะครับ ขนาดความสูงของหญ้าได้นะครับ ผมตั้งแต่สองเซนติเมตรเลยนะนะครับแบบเตี้ยๆเลยสองเซนจนถึงเจ็ดเซนนะครับ มันมี สิบเอ็ด ระดับนะครับผมทุกตัวเลยนะครับ มันจะมีไซส์ตั้งแต่รุ่นเล็กๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีนะครับ มาด้วยพร้อมกับใบตัด สิบหก นิ้วนะครับผมตัวนี้จะเหมาะกับใช้กับงานสวนไม่ได้ใหญ่มากในบ้านนะครับ สนามหญ้าประมาณไร่นึงหรือไม่ถึงไร่อย่างเงี้ยครับ อันนี้แนะนำนะครับนะครับ แล้วก็มีถุงเก็บหญ้าอะไรให้พร้อมเลยนะครับผมนะ แล้วก็อ่ะขยับมาอีกนิดนึง บางคนบอกว่า สิบหก นิ้วยังไม่พอนะครับ หน้ากว้างการตัดมันแคบไปเขาอยากทำงานเสร็จเร็ว เขาเลยอยากได้ที่มันใบตัดใหญ่ขึ้นมาหน่อยได้ไหม แต่เครื่องเท่าเดิม ก็คือเลือกเครื่อง หนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีเท่าเดิมเลย สี่จังหวะ แต่ว่าใบตัดตัวนี้จะอัปเกรดเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ คือ body มันจะใหญ่ขึ้นนะครับนะ ทุกอย่างมันจะจะคล้ายๆกันแต่ขยับความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นรุ่น หนึ่งหกหกห้า ตัวนี้นะครับผมส่วนตัวพี่ใหญ่เลยสำหรับสนามกอล์ฟสนามฟุตบอลนะครับ สนามในโรงเรียนแล้วนะครับ ตัวนี้ สั่งทำพิเศษใบตัด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมกับเครื่องพิเศษด้วยนะ ปกติตัวเล็กนี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีนะครับ ตัวนี้ผมอัพไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จะพิเศษที่สุดนะครับ ทุกตัวปรับหญ้าได้สูงสุดคือ เจ็ดเซนติเมตรนะครับผมละเอียดมากนะ เพราะว่ามีการปรับความสูงได้ถึง สิบเอ็ด ระดับนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ง่ายๆนะครับผม เครื่องรุ่นนี้นะครับ ทุก สามตัวนี้ของแบรนด์เจ้าพระยาเนี่ยเหมือนกันนะครับ ต้องกำแล้วค่อยสตาร์ทนะครับลูกค้า เพราะว่าอะไรระบบนี้คือระบบ safety นะครับ เราเวลาเราตัดหญ้าหรืออะไรมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราแค่ปล่อยมือเครื่องหยุดนะครับผม ข้อดีของมันเลยนะ ผมบอกเลยว่าไม่อันตรายทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ อันนี้คือดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะ อ่า นี่อย่างแจ๋วเห็นไหมครับ คือถ้าเราปล่อยมันนะไม่เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าไม่เกิดอันตรายทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ ถ้าสังเกตดูตัว body ดีๆนะ body มันจะล้อมที่ตัวใบตัดนะครับ คือใบตัดถ้าหลุดหรือเกิดโดนหินโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่สามารถมาหาเราได้เห็นไหมครับ มันจะมาหาเราไม่ได้เลย ตัวหญ้านะครับผมเวลามันตัดนะเขาก็จะเหวี่ยงเข้ามาในถุงเก็บหญ้านะครับ เราก็สามารถถอดถุงเก็บหญ้าไปเทได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วมีแถมให้หมด ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเป็นโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดตามเจ้าพระยานะนะครับตัวนี้หกหกสามนะครับตัวน้องสุดนะใบตัด สิบหก นิ้วนะครับโปรโมชั่น หกพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่งฟรีทั่วประเทศเลยไม่ต้องคิดเพิ่มรับรับประกัน สาม ปี รุ่น หนึ่งหกหกห้า ตัวกลางใบตัด สิบแปด นิ้วนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเพิ่มมาอีกนิดนึงก็ตัวนี้ก็ดีนะครับ หรือรุ่นพี่ใหญ่นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี ใบตัด ยี่สิบ นิ้วนะครับผมปกติเป็นหมื่นนะเราขายเพียง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ โอเคครับ ก็ฝาก สาม ตัวนี้ไว้เป็นทางเลือก ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้ครับ เรายินดีให้บริการนะครับ วันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ